แค่น้ำย่อยจ้ะ น้ำย่อย ยังย่างทันได้ฮอดดงเห็ดจ้ะ เต็มจนล้นจ้ะ เต็มจนล้น ไป เอาไปเก็บก่อน เก็บต่อกะตาที่ 7 ค่ะ ฮะ ฮะ Inte går det. Ja, you can kolla lite. กะตาที่ 7 จ้ะ หมาน ตาที่ 7 ได้ 7,000 เจ็ดกะตากับ 7,000 จ้ะ ตาละ 1,000 บาทจ้ะ นี่อีก ปิดเชื้อไว้ ปีหน้าขึ้นอีก ไป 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 มา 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 จะได้มองตาตาเห็ดไว้เด้อจ้ะ จะได้บ่ตาลาย ที่หมุนกล้อง นี่มาเอาตัวนี้จ้ะ เอ้ย Jättefina.
เดี๋ยวหาอะไรมาปิดเชื้อไว้ก่อน เชื้อตาย ปีหน้ามีเก็บอีก ไป โอ้ย เดี๋ยว โอ้ เดี๋ยว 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 นี่ มาต่อตรงนี้ เฮ้ย ตรงนี้ก็งามจ้ะ นู่นอีก นู่นดอกนึง มีอะไร อ้ายข่อยหากินหมานอีหลีเด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้องเอ้ย เจออีกแล้ว ทิพย์เก็บทันได้แล้วกุ้มอยู่ ปิดไว้ จ้ะ ยังงามจ้ะ โอ้ย อ้ายเจออีกแล้ว โอ้ย หน้าตาไม่หล่อแต่หากินหมาน ถึงพี่ไม่หล่อแต่หากินหมานเหรอ ไหน วอ โอ้โห เมียระ เมียระ
Snart full, full igen.
Ja.
Där.
Ja.
Går vi så sen, rakt ut.
โอเค
Kan vi kolla en ny på.
Ja. อุ้ย ยังสวยจ้ะ ตรงนี้ก็สวย ตรงนี้ก็งามจ้า เดี๋ยวพามาต่อกะต่าที่ 7 มาป่ากะต่าที่ 7 นะจ๊ะเนาะ มาป่าใหม่อีกแล้วจ้า นี่ มาจอดรถปุ๊บก็เจอเห็ดปั๊บทุกคนเอ้ย เห็ดไหม โพดโพแม่จ้า ปีนี้ไหม ปีนี้แบบเห็ดขึ้นอะไรแบบ โอ้ย จอดรถปุ๊บก็เห็นเห็ดปั๊บ นี่ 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 <laughs> โอ้ย มันค่ะ มันคักจ้ะ เก็บเห็ด ปีนี้ เก็บเห็ดแบบมันๆ เห็ดมันหลายมันกับมันนะจ๊ะนะ แม่ทิพย์จะต้องทำความสะอาดก่อน นี่บ่เอาจ้ะ มันน้อย พุ้นนะ <laughs> ไปต่อจ้ะ ดงเห็ดอยู่ด้านในจ้ะ ไป มุด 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 มุดเด้อจ้ะ มุด มุด มุดเข้าไปเลย ดงเห็ดอยู่ด้านในตรงนี้จ้ะ ถ้าริมถนนไม่มีคนเก็บ แน่นอนว่าไม่มีคนมาจ้ะ ชัวร์แน่นอนว่าไม่มีคนมา ริมถนนไม่มีคนเก็บ นี่จ้ะ มาต่อตรงนี้ โอ้ย พุ้นอีก ด้านบนอีก ดงเห็ดจ้ะ ดงเห็ดของจริงคืออยู่ด้านบนจ้ะ อย่างใหญ่อย่างสวย นี่แค่น้ำย่อยจ้ะ น้ำย่อย ยังย่างทันได้ฮอดดงเห็ดจ้ะ พอกะ พอกะ เสื้อปิด ปิดเสื้อ อุ้ย ตรงนี้ ดงใหญ่อีหลีจ้ะ ดงใหญ่อีหลี พุ้น พุ้นอีก ป๊าด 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 ขึ้นหลายกว่าปีที่แล้วอีกจ้ะ ทุกคนเบิ่ง โอ้ย นู่น นู่น ด้านบนด้านละ โอ้ย มา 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 ตาที่ 7 ตาที่ 7 ค่ะ เก็บจ้ะ Vänta. Fin svamp, älskling. ตาที่ 7 จะเต็มแล้วจ้ะทุกคนจ้ะ กะต่าที่ 7 เต็มจนล้นแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ย เดี๋ยว เต็มจนล้นจ้ะ เต็มจนล้น ไป เอาไปเก็บก่อน <laughs> ตาที่ 7 ไปเก็บก่อน <laughs> เดี๋ยว ขึ้นกะต่าที่ 8 จ้าทุกคน มา ลุยต่อจ้ะ ตาที่ 8 จ้ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย งามคักเห็ด เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เอา ตัดบ่เบิด โอ้ มันแตกว่าเอา มา ต่อตรงนี้จ้ะ ต่อตรงนี้ Uppe också, mera. Oj. โอ้โห Mera. Den plocka den inifrån. Plocka, plocka den. บ่ได้ ให้อ้ายหรั่งซอยเก็บนำจ้ะ บ่เอาได้จ้ะนี่ อันนี้เน่าก็ไม่เอา ปิดไว้จ้ะ เออ หลายกว่าปีที่แล้วจ้ะ ปีนี้มาหลายกว่าปีที่แล้วจ้ะ ปีนี้ เห็ด ไป Let's go. มันสวยจ้ะ โอ้ ตรงนี้ละอันที่เป็นคนเอาหญ้าปิดไว้ของปีที่แล้วแล้วจ้ะนี่ จ้ะ ปิดไว้อีกจ้ะ ปีที่แล้วที่เอาหญ้าปิดไว้จังซี่ละจ้ะ ทุกคนจ้ะ ปิดเชือกเอาไว้ มันก็เลยขึ้นมาใหม่อีกแบบงามกว่าเก่า โอ้ย อุดมสมบูรณ์ มา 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 ต่อตรงนี้ ป๊าด ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้โห เบิ่งจ้ะ เพื่อน ตรงนี้อีก เห็ด หลายโพดหลายโพ มาตรงนี้ ตรงนี้บ่ค่อยงามปานใด มันเป็นแห้งๆ ไหมจ๊ะ โอ้ เอาหรือบ่เอา บ่เอาจ้ะนะ ตายแล้ว มันเน่า อุ้ย แฮ่นี่ แฮ่ också อุ้ย ด้านบนนู้นก็เยอะ ตรงนี้ก็เยอะจ้ะ อู้ mycket här. Här också. Inte plocka nu. บอกให้ตัดขาให้ก็ขี้เกียจน่ะ อ้ายข่อย วันนี้นางไม่ยอมตัดขาให้เด้อ แล้วแต่อารมณ์นาง อารมณ์นางขี้เกียจวันนี้ <laughs> อารมณ์นางอยากวิ่ง อยากวิ่งแล่นหาเห็ดแม่จ้ะ มันแม่จ้ะ นางพ้อเห็ดนางมัน <laughs> มันแล่นหาเห็ดให้จ้ะ ชี้เป้าให้เนาะ ป๊าด เดี๋ยว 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 ข้อยจะสิเก็บจั่งใดอ่ะ ปิด ปิด ขยับ ขยับ ดอกแตกทิพย์ก็เอากินเองจ้ะ ตัวเองก็ได้กินแบบว่า เห็ดมันมุนจังซี่ละจ้ะ <laughs> คนเอ้ย บ่ได้กินดอกงามนำเพิ่นดอก ดอกเหลือเลือกเอาไว้กินเอง ดอกสวยๆ ขายหมดจ้ะ ที่ต้องไม่เลือกอีกนะทุกคนนะ พุ่นเบิ่ง พุ่นอีกเด้อจ้ะ ฮะ ต่อตรงนี้ เต็มตาเราค่อยเอ้ย แบตก็จะหมด เนี่ย นี่ค่ะทุกคน กะต่าที่ 7 กับกะต่าที่ 8 นะจ๊ะ นี่ ตาที่ 8 จ้า นู่นกะต่าที่ 7 กะต่าที่ 8 ที่แต่ถ่ายวิดีโอแป๊บเดียวเองนะจ๊ะเนาะ เพราะว่าอันแบตโทรศัพท์หมดจ้ะ แบตโทรศัพท์หมดจ้า ที่ทิพย์เอาไปนะจ๊ะเนาะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายนานเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยจบที่กะต่าที่ 8 ตะกร้าที่ 8 จ้าทุกคนจ้า นี่ โอ้ เบิ่ง ได้สามอันเต็มเต็มเต็ม โอ้ย หมานกันจ้ามื้อนี้จ้าพี่น้องจ้า โอ้ ก่อนจบคลิปตะกร้าที่ 8 EP ที่ 8 ทิพย์ขอขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ที่จะพาไปต่างเมืองอีกเมืองหนึ่งจ้ะ เมืองนั่นก็ดงเห็ดแบบ อุ้ย ดงเห็ดเยอะแยะมากมาย แล่นเก็บแป๊บเดียวจะได้อย่างเยอะเลยจ้ะ กล่องก็บ่มีแล้วเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ค่ะ ย่า กลับบ้านกันแล้วค่ะ จบแค่นี้สำหรับวันนี้ได้ 16 กิโลจ้ะ 16 กิโล ไปคูณเงินเอา โลละ 1,000 เอ้ย โลละ 500 บาทจ้ะ โลละ 500 บาท เป็นเงินไทยเนาะ
คุณที่รับชมครับ